สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูแอนเช่นเดิมนะคะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องอะไรเอ่ยนักเรียนดูนะคะ วันนี้ครูแอนจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของ งาน2มิติและ3มิตินะคะ อันนี้พื้นฐานของเราเราก็เคยเรียนมาแล้ว นักเรียนน่าจะรู้ว่า2มิติกับ3มิติมันมีความต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย นะคะ งาน2มิติและ3มิติเนี่ยนักเรียนสามารถเอามาใช้ในชิ้นงานของเราได้ โดยการลงน้ำหนักแสงเงาได้เลยนะคะ เราจะมีการแบ่งออกเป็น หัวข้อย่อยๆนะคะ นักเรียนดูเลย หัวข้อแรกก็คือจะเป็นหัวข้อของ รูป2มิติและ3มิตินะคะ แล้วก็รูปทรงกับแสงเงา แล้วก็หัวข้อที่3คือหลักการลงน้ำหนักแสงเงานะคะ แสงเงากับ การสร้างสรรค์ แสงเงาในภาพทิวทัศน์ แล้วก็แสงเงาในที่เขาเรียกว่า เงาตกกระทบอะค่ะ เรามาดูพร้อมกันทีละหัวข้อเลยนะคะ เริ่มจากหัวข้อแรกเลยก็คือรูป2มิติและ3มิตินะคะ นักเรียนก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ2มิติก็คือจะเป็นลักษณะของภาพที่ เราสามารถมองเห็นด้านกว้างและด้านยาวนะคะ ส่วน3มิติจะเป็นภาพที่เราสามารถมองเห็นความลึก ความนูนและความหนาแน่นอนอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่เราเห็นในภาพมันจะมีความแตกต่างกันระหว่างรูปร่างและรูปทรง น้องก็ดูได้เลยนะว่า รูปร่างและรูปทรงมันมีความแตกต่างกันยังไงพูดง่ายๆก็คือว่ารูปร่าง จะมีลักษณะมีแค่เส้นขอบนอก มีลักษณะเป็นภาพที่แบนๆ รูปทรงจะเป็นภาพที่ดูแล้วมีมิติดูมีความเหมือนจริงมากกว่านะคะ เมื่อเรามีการลงน้ำหนักแสงเงาเข้าไปนะคะ ภาพก็จะกลายเป็นรูปทรง และมีการลงแสงเงาเรามาดูกัน เรามีการลงแสงเงาภาพจะมีความเป็นมิติมากขึ้น นะคะ ดูสังเกตจากภาพ2รูปนี้ วงกลม วงแรกกับวงที่2เห็นไหมคะ ลงแสงเงาปุ๊บ กลายเป็นภาพที่ ดูมีมิติดูมีความเหมือนจริงมากขึ้นทันทีเลย ภาพสี่เหลี่ยมด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ เป็นภาพ3มิติอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ลงสีมันก็จะกลายเป็นลายเส้นเฉยๆ แต่มันเป็น3มิติอยู่แล้วนะคะ เมื่อเรามีการลงแสงเงาเข้าไปปุ๊บ มันจะมีความเหมือนจริงมากขึ้นนี่เลยนักเรียนดูนะคะ ลงแสงเงาไม่จำเป็นต้องลงสีก็ได้ มันก็จะดูมีความเหมือนจริง นะคะ ลงด้วยแสง ดินสอหรือว่าลายเส้นลอย ลายเส้นดินสอ ลายเส้นปากกาก็ได้เช่นกัน ต่อไปในเรื่องของ หลักการลงน้ำหนักแสงเงานะคะหลักการลงน้ำหนักแสงเงาเมื่อแสงไปกระทบกับสิ่งใด ส่วนที่รับแสงจะมีความสว่างและสามารถเห็นได้ชัด ส่วนที่ได้รับแสงน้อยก็จะ มืดหรือว่าเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเงานะคะนักเรียนสังเกตดูนักเรียนสังเกตภาพนี้เลย แสงเทียนอยู่ด้านหน้าผลส้มที่อยู่ผลแรกจะมีความสว่างมากที่สุดน้องเห็นไหมคะ พอผลส้มลูกที่ลูกผลที่3ผลที่2ผลที่3ผลที่4ความเข้มก็จะมากขึ้นเพราะ ว่า เรามีการ ใส่ลายเส้นที่ เรามีการลงน้ำหนักที่เข้มนะคะนักเรียนดูเลย เห็นไหมคะภาพที่1จะเป็นภาพที่โดนแสงเยอะก็จะมีความสว่าง มากหน่อย นะคะพอภาพที่2ความสว่างลดน้อยลง นะคะความสว่างลดน้อยลงเพราะว่าโดนแสง น้อยลงนะคะภาพที่3ก็ ความสว่างลดเข้าไปอีก มืดกว่า เราจะมองเห็นแสงเงาได้ชัดเจนกว่านะคะ จำไว้เลยนักเรียนแสงเราแสงกับเงาเนี่ยบางคนบอกว่าครูเวลาหนูลงน้ำหนักแสงเงาเนี่ยหนูจะรู้ได้ยังไงว่าเงาต้องอยู่ฝั่งไหนน้องจำไว้นะคะแสงกับเงาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเสมอนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันเมื่อกี้แกวนบอกว่าแสงกับเงาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเสมออันนี้ทิศทางของแสง เป็นสิ่งสำคัญในการ ไล่น้ำหนักสีหรือว่าทำให้ภาพมันดูเป็นมิตินะคะโดยนักเรียนดูเลยภาพที่1สังเกตบริเวณสว่างนั่นหมายความว่าแสงเข้าทางด้าน ที่สว่างลองดูนะคะ ฝั่งที่มืดที่สุดก็คือเป็นฝั่งที่โดนแสงน้อยที่สุด ภาพที่1ก็คือแสงเข้าทางด้านบนนะคะภาพที่2แสงเข้าทางด้านล่าง ภาพที่3แสงเข้าทางด้านซ้าย ภาพที่4แสงเข้าทางด้านขวา ภาพที่5แสงเข้าทางด้านหลัง และภาพสุดท้ายก็คือแสงจะเข้าทางด้านหน้าด้านหน้าก็จะมีความสว่างที่สุด ภาพทั้งหมดนะคะเป็นทิศทางที่ แสงเข้าคนละทิศทางกันนะคะภาพที่ได้ก็จะมีความ แตกต่างกันนะคะจำไว้ให้ขึ้นใจว่าแสงกับเงาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเสมอนะคะ ทีนี้การลงน้ำหนักแสงเงานะคะเราสามารถลงได้ด้วย สีก็ได้ดินสอก็ได้นะคะแต่ตัวอย่าง สำหรับข้อนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าการ ฝนลายเส้นหรือว่าการลงน้ำหนักด้วยลายเส้นนะคะ เราใช้ดินสอปากกาหรือว่าสีมาไล่น้ำหนักสีก็ได้นะคะโดยหลักๆครูจะพยายามสอนน้องว่าอย่างน้อยๆคือเราต้องไล่สี3ระดับให้ได้ก็คือเข้มกลางแล้วก็ อ่อน3ระดับนี้นะคะโดยการลงน้ำหนักเนี่ยเริ่มจากการร่างแบบเสร็จเรียบร้อยเราจะมีการลงน้ำหนักจากอ่อนไปหาเข้ม นะคะอย่างภาพที่1 2และ3นะคะภาพที่3จะมีความคมชัดและรายละเอียดชัดเจนขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูการลงสี การลงสีโดยการระบายสีลงน้ำหนักแสงเงา ผลที่1หรือว่าเด็กตัวคนที่1น้องดูนะคะความแตกต่างของแต่ละรูป ผลที่1จะเป็นการวาดลายเส้นนะคะ มีการลงน้ำหนักแสงเงาโดยการลงสีอ่อนไปก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเข้มขึ้นมานะคะเป็นภาพที่2ภาพที่3ก็จะมีการเก็บรายละเอียดที่ชัดเจนแล้วก็มีการตัดเส้นเรียบร้อย นะคะภาพเด็กก็เหมือนกันนะคะเราจะมีการลงสี อ่อนก่อนคร่าวๆแล้วเพิ่มน้ำหนักเข้มค่อยๆเข้ม และถึงจะเป็นภาพที่มีการลงน้ำหนักแสงเงาชัดเจนนะคะอันนี้คือวิธีการลงน้ำหนักสีไม่ว่าจะเป็นลงน้ำหนักด้วยดินสอ หรือว่าลงสี เราจะนิยมลงสีอ่อนก่อนแล้วค่อยลงสีเข้มถามว่าลงสีเข้มก่อนผิดไหมก็ไม่ผิดค่ะ แต่สำหรับนักเรียนที่ เพิ่งเริ่มฝึกแควนแนะนำว่าให้ลงสี อ่อนไปหาสีเข้มเพราะว่าเราจะได้ ถ้าผิดเราจะได้แก้ได้ว่า เราสามารถเอาสีเข้มทับสี อ่อนได้นะคะถ้าเราลงเข้มไปก่อนเนี่ยบางทีมันอาจจะแก้ยากนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปในเรื่องของการลงสีอ่อนไปหาสีเข้มแควนให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือการลงน้ำหนักแสงเงาในภาพ ด้านที่ได้รับแสงมากก็จะมีความสว่าง นะคะน้องดูนะว่าแสงเข้าทางด้านไหน ส่วนด้านที่ได้รับแสงน้อยก็จะมีความมืดการลงน้ำหนักแสงเงาอย่างที่แควนบอกไปก็คือจะมีการลงน้ำหนักแสงเงาจาก อ่อนไปหาเข้มรูปที่1จะมีการลงสีอ่อนก่อน รูปที่2จะมีการเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาและรูปที่3ก็จะมีการ เน้นน้ำหนักให้มันมีความเข้มที่ชัดเจนนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนลองเอาเทคนิคที่ครูแอนสอนในวันนี้น้องลองไปฝึกทำกันดูนะคะแล้วก็ฝึกฝนเยอะๆแล้วเดี๋ยวน้องก็จะเก่งเองนะคะใครไม่แน่ใจว่า วิธีที่ครูสอนน้องทำได้หรือไม่ได้เนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆนะคะ ลองดูนะคะ สำหรับวันนี้แควนขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแควนจะมาต่อตัวอย่างต่อไปให้ดูนะคะสวัสดีค่ะ